สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตลาดนี้ชื่ออะไรนะครับ ตลาดนี้จะอยู่ที่ เอ่อระหว่างอำเภอพนมไพรกับอำเภออาจสามารถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะครับ เป็นตลาดอาหารป่านะครับ ที่ชาวบ้านเอามาขายกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้จิ้งหรีด จิ้งหรีดย่างหลายเลย นี่เป็นจิ้งหรีดนะครับ แม่เฮาไว้แนวนี้มันคือบ่ออกครับนี่
มันลื่น
อ๋อ มันลื่นข้างบนบ่ครับ อ๋อ ข้างบนมันจะเป็น เหมือนเป็นเทปนะครับ ที่เอาแปะไว้นะครับ มันก็เลยออกไม่ได้ ข้างล่างมันจะไม่มีเทปนะครับ
เอายังค่ะ แมลงเป็ดไก่ค่ะ แด้ แล้วก็แดงทอด อันนี้แบบสุกแล้วค่ะ
อืม ถุงเท่าใดครับใหญ่
สี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาท
เก้าบาทก็มีเป็ดค่ะ เป็ดสองสองร้อยยี่สิบห้า มันโลครึ่ง ใครมาซื้อมากซื้อ
สี่สิบ พวกนี้ พวกนี้น่าจะถุงละโลมั้งครับเนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครึ่งโล
ค่ะ
อืม นี่เป็นเป็ด เป็ดชำแหละ
เป็ดบาร์เบอรี่ไก่บ้าน
อ๋อเป็ดกะบะลีครับ ชำแหละเรียบร้อย
ไก่ค่ะไก่บ้าน
อันหนึ่งจ้า
ไม่
ยี่สิบบาทไม่ละยี่สิบ
ไม่ละยี่สิบบาท
สามไม่ห้าสิบจ้ะ
อ๋อ
จ้าสองร้อยยี่สิบห้า
ไม่ละไม่ละยี่สิบ สามไม่ห้าสิบ
สามไม้ห้าสิบ
ตัวละโลเคิงเป็ดบาร์เบอรี่เด้
อ๋อครับ
ถั่วต้มก็ยี่สิบสามสามกระจาดห้าสิบ
เอาอันนี้ละกัน เอาครับอันนี้อันนึง อันนี้ครับ
เอาใส่น้ำกันเลยบ่จ้ะ
ครับผม โอเค สีนี้อ่ะ
แมงดาเหรอ แมงตับเต่าเหรอ เออตับเต่าไม่มี ไม่ไม่อันนี้ไข่ดีค่ะเป็นเต็มเลี้ยงเป็นสีนี้ละ
ขอบคุณค่ะ
สองร้อยยี่สิบค่ะ ไก่หรือเป็ด
ต้มยี่สิบจ้าสามอันห้าสิบจ้า เอาบ่จ้า
นี่เป็นถั่วต้มนะครับ
อะไร
ถั่วต้มยี่สิบบาท อันนี้เป็น หนังวัวนะครับหนังวัวกับหนังควาย มัดละเท่าไหร่อัน
มัดละสิบบาทครับ
มัดละสิบบาท อ๋อ
สำเร็จรูปถุงใหญ่ร้อยเดียวถุงน้อยสี่สิบสามถุงร้อย
หนังวัวกับหนังควาย
มีงัวมีควาย
อืม มัดละสิบบาทนะครับ เราไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก ประมาณนี้นะครับ
แกงผักขี้เหล็กทอดสำเร็จรูป
อืม
ผักขี้เหล็กน้ำยา
อ๋อ
สิบบาท
ตัวนี้มันต้มแล้วนะพอเนาะ
สำเร็จรูป
อ๋อ
ถุงใหญ่ร้อยเดียว
ตัวนี้ถุงละร้อย
ถุงน้อยสี่สิบสามถุงร้อย
อ๋อนี่ถุงละร้อย
กิโลโลหนึ่ง
อันนี้ถุงละสี่สิบ
ในปริมาณหลาย ยานั่งผักขี้เหล็ก
อืม
เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
อันนี้อ๋ออันอันนี้จะนั่งต้มเรียบร้อยมาให้แล้ว
เรียบร้อยมีแต่ปาดลงหม้อเลย
อ๋อ
เล็กก็ยี่สิบบาทครับถุงละยี่สิบ
อ๋อถุงละเศร้าบาท
น้ำยานางสิบบาทครับ
อืมน้ำยานางสิบบาท
ของพื้นบ้าน
อืม เป็นอาหารพื้นบ้าน
ดี
ข้าวโพดหวานจ้าซุปเปอร์ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อถุงถุงละเศร้าบาท
ค่ะถุงละเศร้า
สมพักเสียนนะครับ
ยี่สิบค่ะ
อ๋อ
ผักเสียนผักกาดทุกอย่างยี่สิบจ้า
อ๋อครับ
สามอย่างห้าสิบ
อย่างห้าสิบบาท
ก้อยข้าวเมาค่ะ
อ๋อ อันนี้ก้อยหนึ่งข้าวเมา
มาแล้วมาแล้ว
บักซีดาถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
อ๋อ
ขามันถือบ่วง
มะม่วงเบานะครับ ประมาณนี้ นี่เป็น อันนี้ยังก็นะแม่
เป็นเผือก
อ๋อเผือกเนาะหัวเผือกนะครับ หัวเผือกมันต้ม แล้วก็กอยหนึ่งครับ นี่เป็นกอยดิบนะครับ
ไม่หนักกินบอ
โอ้เขียดอีโม
เอาบ่จ้าเขียดมีเขียดโม่เขียดน้อยจ้า
เขียดนะ
เขียดที่ตุ่มเขียดขาข้ามเขียดน้อย
เท่าไหร่ครับ
นี่เขียดโม่
ครับถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยจ้า
อ๋อถุงละร้อยนะ อ๋อตัวนี้มันเขียดอีโมเนาะ
โม่จับทีละโตค่ะจับมันขึ้น
อืม อืม
นี่จับน้ำทงหน้าห้องเขียดน้อยก็ไปจับน้ำให้หน้าเฮียหน้าโคก
อ๋อ
จ้ะน้ำทงหน้ากินย่ำนี่มันบ่มีเนาะจะได้แต่เขาหน้าปีหน้าปังเฮ็ดบ่ได้แต่หน้าโคก
อ๋อครับ
ก็จะมีเขียดออกนี่แหละค่ะ
อ๋อ
โอ้ยแก้วเหี่ยวลูกปล่อยมันปล่อยน้องแม่
ส่วนมากจะเป็นแมลง โอ้ แมงจีนูน แมงจีนูน แมงจีนูน
จักรจันทร์ค่ะ
นี่มันก็จักจั่น
ตัวอ่อนตัวแก่จิ้งจิ้งหรีดดักแด้จักรจันทร์ตัวอ่อนตัวแก่
จีนูนนะครับ
มดแดงแม่เป้ง
อ๋อ
เขียดนี่หน่อไม้
อันนี้เป็นจักจั่นนะครับ อาหารป่านะครับ อาหารป่าเราค่อนข้างจะหลายนะครับตรงนี้จักจั่น
ขอใจอยู่เคยขอมาก่อนแล้ววะ
ครับจันจักจั่นนี่เป็นไข่มดแดงนะครับ อืมจักจั่นไข่มดแดง อันนี้เป็นแม่เป่งนะครับ
ไม่เป็นค่ะ
อืม
แก้วม่วงมันนี่ก็บอกไปเก็บไม่ไม่หรือขาย
นี่ก็เป็นปลา อันนี้นกอีหยังครับเย่
มดแดงถุงละร้อยค่ะ
เย่อันนี้มันนกอีหยังครับนี่อ๋อเพิ่นขายยังไงครับนี่ตัวละแปดสิบบาทนะครับอืมลบขนล้นปีกให้เรียบร้อยนะครับ ไปกับผัดเผ็ดได้เลยม่วงตัวบักหดขานะครับตัวนี้บักหดขาแต่ว่าผมบ่ฮู้นะครับว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดนะแต่ว่าภาคอีสานบ้านผมเอิ้นบักหดขานะครับตัวนี้บักหดขา
หนังงัวหนังงัวดอก
ปูก็มีขายนะครับอ๋ออันนี้เป็น
เอาอย่างค่ะขาจากงัวหางวัวมี
อันนี้เป็นอันนี้ อันนี้เป็นหางงัวนะครับเนาะ
ค่ะหางงัว
หางงัวนี่ขายไงครับแม่
หางงัวโลละสองร้อยจากมันก็มีค่ะอะไรเจ็ดสิบบาทหกสิบบาท
หางงัวโลสอง อ๋อ อืมอันนี้หางงัว
มีหนังมีหูมีหางค่ะ
โลสองร้อยอันนี้เขาต้มเรียบร้อยนะแม่เนาะ
แมนค่ะ
อ๋อ
ต้มแล้วเรียบร้อยหนังก็มีหางก็มีหูก็มี
อืม
ไข่เค็มขายไงคะ
ไข่เค็มมีแปดสิบกับร้อยค่ะมีแปดสิบมีร้อยเยอะจังเขียนหน่อยก็มีค่ะ
อืมเขียดหน่อยครับผักขี้เหล็กเป็นต้มเรียบร้อยนะครับ
เล็กต้มเรียบร้อยค่ะ
อืม อ๋อ นี่บักอีหยังเนาะบาดนี้เนาะ
บักยางต้นจากเขาเรียก
บักยางต้นนะบักยางต้นถาดถาดเท่าใดครับแม่นี่
บักน้ำนม ถาดละห้าสิบบาท
ถาดละห้าสิบบาทนะครับบักยางต้น บักยางต้นนี่ พอได้กินโดนแล้วนะครับบักยางต้น
แม่นบ้านเฮามันบ่เป็นหนาก็บ่มี
อืม ถาดละห้าสิบเนาะ
แม่น
มันบ่เป็นแมงเป็นหยังเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะต่อยลงมาบ่ได้เป็นหยังเพราะว่าเฮาตะกร้อสอยแหม
อ๋อ อ๋อครับ
อันที่เป็นหู้ๆตะกร้อได้ทิ่มทิ่มตะกร้อ
อ๋อ อ่ะ
ออกมาสอยดึงลงดึงลงสิ
บักยางเป็นเป็นบักยางต้นนะครับ
ยางต้นบักน้ำนมเขาเจ้าเอิ้น
เอ่อบักยางต้นบักยางนมนะครับบักยางมันจะมีอยู่สองแบบนะครับมันเป็นบักยางหนึ่งกับ
บักน้ำนมเขาเจ้า ย างปลายางเหลืองปลากับยางหนึ่ง
ยางยางเหลืองปลาเป็นอีกอย่าง
อันนี้เอิ้นยางบ้านยางยางยางปลาสิน้อยหน่อยเหลืองๆแต่นี่มันยางบ้าน
อันนี้เป็นยางบ้านยางต้นนะครับ แต่ว่า ภาษาไทยนี่ผมก็บ่แน่ใจนะเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเนาะ
ย างตัวเป็นไงเนื้อมันอะอร่อยดีอ่ะเนื้อมัน
อ่าครับ ครับครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
ยางบ้านที่ต้น ไอ้ยางค่ะ อร่อยถ้าไม่ใช่หน้ามันก็ไม่มีปลูกไว้ที่บ้านอ่ะมีหนอที่บ้านขอบคุณค่ะ
ครับผม ยางต้น นี่จะเป็น ถั่วต้มนะครับ ม่วง อันนี้ก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับกระปอม ไปฝักผัดเผ็ดได้เลย <laughs> เรียบร้อย
ดอกกระเจียว
จัดการให้เรียบร้อยอันนี้ดอกกระเจียวนะครับ
ไข่มดแดง
มดแดงกับแม่เป้งนะครับ
ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอด อาหารปลาหลายนะครับโซนนี้ เขียดอีโม่นะครับ นี่จะเป็น เอียนนะครับชำแหละให้เรียบร้อยนะครับปลาไหล
ปลาไหลอันปลาไหลเสียบค่ะปลาไหลแท่ง
อ๋อปลาไหลแท่ง อันนี้ปลารส
ปลาไหล ปลาไหลแพง
อืมปลารสนี่ถุงตั้งเท่าไหร่ครับใหญ่
ปลารสนั่นนั่นเครื่องกิโลร้อยสามสิบค่ะหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ ปลารสถุงเครื่องโลนะครับ
ย่างไว้ ประกันค่ะ
จักจั่นนะครับ จักจั่นถุงเท่าไหร่ครับใหญ่
แปดสิบบาทค่ะสองถุงร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ จักจั่น อันนี้จะเป็นแมงแคงนะครับ
แมงแข้งค่ะแมงแข้ง
อืม
แมงแข้งถุงอร่อยค่ะ
อืม แมงแคงจักจั่น ตลาดอาหารปลาลายนะครับ นี่ก็จะเป็นแมงดานะครับ
แมงดาหอมค่ะ
อืม
อันนี้แมงดาบ่หอม
อ๋อ
ตัวผูตัวเมีย
อ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวผู้จะแพงกว่านะครับใหญ่
แม่ค่ะตัวผูหอม
ตัวผู้จะหอมจะแพงกว่านะครับ ที่นู่นนะครับใหญ่ที่นู่นถุงเท่าไหร่นี่
ที่นู่นถุงอร่อยค่ะร้อยตัวร้อยบาทจ้ะ
อ๋อ อ๋อที่นู่นถุงอร่อยนะครับ นู่นนะครับ อันนี้เป็นกิโลถุงละร้อยนะครับ อันนี้เป็นแมงดา
ตัวเมียค่ะ
ตัวตัวเมียนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบักบกนะครับให้บักบก
กระเตา
อืม แมงตับเต่านะครับ ตับเต่าไปขัว
มันน้อยลอยอาชีพขึ้นมาสวย
นี่ก็เขียดหน่อยครับ กระป๋อมนะครับ โอ้ อันนี้แมงกีซ้อนนะครับ แมงกีซ้อนถุงเท่าไหร่ครับใหญ่
แปดสิบค่ะสองถุงร้อยห้าสิบสามถุงสองร้อย
แมงกีซ้อนถุงละแปดสิบอันนี้มันขั่วเรียบร้อยบ่เนาะ
แม่ค่ะลวกไว้
อ๋อลวกไว้แล้วมันก็ไปใส่ปรุงแต่งใหม่อะเนาะ ไปกินอ๋อถุงละแปดสิบ
บางไหน
ถุงละแปดสิบ แปดสามยี่สิบสี่อ๋อสามถุงสองร้อย แมงกีซ้อน
จักบาทแบบนี้
นี่ก็เป็นแมงดา
เอาเราเอาตายหนึ่งจักบาท
ดาแล้วก็
เน่า
แมงตับเต่า
บ่
เป็น
บัว
แมงจีนูน
ไว้ก็ว่าได้บ่
แมงจีนูน นี่ก็เป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงกระเทียมพริก
โอ้ยอาซ้ำนั่นละ
ก็เป็น ประมาณนี้นะครับ แมงจีซ้อน
แมงตับเต่าค่ะแมงดาแม่แมงดาหอม
แมงดาเอ็นแม่ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวเมีย
ถุงเท่าไหร่ครับตัวใหญ่
สิบสี่ตัวลอย
อ๋อตัวนี้สิบสี่ตัวร้อย
ตัวหอมนั่นหกตัวลอยสามตัวห้าสิบ
หกตัวร้อยอ๋อ อ๋อ เป็นแมงจีซ้อน
จ้ะเอาเนี่ยสามถุงให้สองร้อย
สามถุงสองร้อย
ถุงละแปด
แต่เขาเอ็นเอาไปเฮ็ดกินก็ไปนั่นใหม่เนาะใหญ่เนาะเอาไปคั่วใหม่
เอาไปขัวค่ะแม่ไปขัว
อ๋อ เอาสามถุงครับใหญ่ แมงจีซ้อนนี่ผมไม่ได้กินโดนแล้วนะครับ
มื้อเช้าเพิ่นก็มาเอาสามกิโล
อ๋อ